สวัสดีค่ะ เดือนนี้ก็กลับมาพบกับน้ำอบอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย ในราศีต่างๆนะคะ ในเรื่องความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันค่ะ ราศีตุลนะคะมาคนราศีตุลมาที่สถานะแรกเลยนะคะ คนโสด คนโสดเนี่ยก็ congratulation นะคะ มีแววว่าจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาจีบคุณ อาจจะเป็นคนที่แมทช์กันหรือเจอกันในแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งหรือว่าเจอตัวตัวเราปิ๊งกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขามันไม่ได้มาเชิงที่แบบเขามารุกจีบ แต่ว่าเป็นการที่แบบว่า ปิ๊งกันเขาก็เลยเข้ามาคุยกับเรา แล้วก็เป็นการแบบสานความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าทีเนี้ย The Lover ขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันจะไม่ใช่แค่คนเดียวอะสิ มันอาจจะมีแบบ1หรือ2คนขึ้นไปนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณแบบลังเล อยู่แบบระยะเวลาสั้นๆ เอาจริงๆ ถ้าดูก็อาจจะไม่กี่วันนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดกับความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วนะคะ เหมือนคุณเป็นแบบ King of Swords อะ ยังไงก็ตามคุณก็น่าจะตัดสินใจเลือก แล้วก็คุยจริงจังนะคะ ภายในเดือนนี้เนี่ยแหละ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะคาราคาซังนะคะ คุณเลือกได้แน่นอน เพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็นสถานะของคนที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดูเหมือนว่า เดือนนี้เนี่ยคุณก็จะทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น คือถ้าใครที่ไม่ไหวกับการ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้อยู่แล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะพูดออกไปเลยนะคะ ซึ่งคุณเป็นคนตรงๆ เรารู้สึกว่าราศีเนี่ย คือ เป็นคนตรงๆ เดือนนี้เป็นคนตรงๆ มีอะไรก็พูดไปตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านเนาะ แต่เรามองว่าสุดท้ายมันจะเป็นไฮโลแฟนนะคะ มันก็แบบค่อนข้างไปในทิศทางที่บวกนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดไปเลยค่ะ อยากได้อะไร มีอะไรอยู่ในใจก็พูดไปเลย เพราะว่าสุดท้ายเรารู้สึกว่ายังไงมันก็คำตอบหรือว่าความสัมพันธ์ยังไงมันก็ไปในทิศทางเชิงบวกนะคะ สุดท้ายจะเป็นของคนที่มีคู่นะคะ คนมีแฟนเนี่ยเรามองว่า ทั้งสองคนเนี่ยได้ทั้ง คิงเหรียญแล้วก็ควีนเหรียญเลยนะคะ ก็เป็นการ support กันในเรื่องเงินของทั้งคู่เลย ซึ่งใครที่ทำธุรกิจอยู่ด้วยกัน หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจ หรือว่ามีการ co อะไรกันยืมเงินอะไรของคู่ของคุณนะคะ ก็ ค่อนข้างเกื้อหนุนกันได้ดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเกี่ยวกับความรักนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ความสัมพันธ์มันจะมีปัญหากับ เกี่ยวข้องกับพวกการงานหรือว่าการใช้ชีวิต เหมือนแบบปัจจัยอื่นๆมากกว่า เพราะว่ายังไงอะความรักของคุณก็คงที่อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ